จะ <laughs> อ่าถ้าเกิดมาแล้วเป็นเสียงยิ้มมุดเขากลับเข้าไปอยู่ในไข่
M R F Official นี่นะครับแล้วก็ขับรถมาถึงแล้วนะครับที่อำเภอเวียงเก่านะครับพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ มานะครับจะบอกว่าเข้ามาก็ Amazing มากๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ที่อำเภอภูเวียงนะครับ ถึงแล้วนะครับวันนี้เราก็จะไปดูว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับไปเราไปดูกันเลย
มีเด็กน้อยหัวงอกตื่นเต้น
ไปเราเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ สวัสดีครับ
เธอสัมผัสคิดทัช
ว้าว ว้าว วันนี้นะครับมาดู อุทยานแห่งชาติภูเวียงนะครับ ดูข้างในกันครับ Let's go อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือ การเคลื่อนผ่าน ภูเขาเหรอแผ่นเปลือกโลก อ๋อ อืมอันนี้นะครับจะเป็น ลักษณะการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกนะครับอืม ว่า โอ้ข้างในก็มี ว่ากด อ๋อ เราไปดูกันนะครับ แต่ว่าเรายังไม่เห็นที่ เรายังไม่เห็นที่ที่บ้านเราเลยไปดูบ้านเราไหม
ใช่
ว่าอยู่ตรงไหน นี่นะครับเป็นแผนที่อำเภอภูเวียง
ดูไม่ออกบ้านเขาอยู่ไหนอะ
อำเภอหนองนาคำฝั่งโน้น
อืม
อันนี้ชุมแพเห็นไหม
อันนี้สีชมพูภูเวียงภูเวียงอยู่บน
นี่คือแผนที่อำเภอภูเวียงนะครับ โอ้โห เป็นหุบเขา แล้วก็ในข้างในนั้นจะเป็นอำเภอเวียงเก่านะครับ นี่เลย
เรียกหาดู เรียก
นี่คืออะไรครับ
หลุมขุด
หลุมขุดค้นที่หนึ่ง ประตู
คู่ประตูตีหมา
ภูประตูตีหมา
สองห้าสองห้าเรายังไม่พบ
อืม
ที่พบไดโนเสาร์ครั้งแรกเริ่มจาก
ฮะ
พบซากกระดูก อ๋อนี่เหรอพี่เอฟ อันนี้ปีสามสองขุดพบ แต่ละชิ้น ไซตุเทียมเจียช่างเจีย
อ๋อ นู่น ซากดึกดำบรรพ์ในจังหวัดขอนแก่นนะครับ อืม อุ๊ หน้าเหมือน
จริงๆน้องมองหน้า
หน้าเหมือน
ไม่ใช่
ไม่เหมือนไดโนเสาร์อ่ะ
ไม่กลัว ตา ว่าอยากมีตา
ไดโนเสาร์กะพริบตาได้ด้วยครับ ว้า ที่อำเภอเวียงเก่านะครับ อำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ขอที่
อันนี้เขากับแพนพลัสนะครับ แพนพลัสก็ แพนบู ว้า
เราก็วิวัฒนาการ เรื่องของ มันดูดีไหม
อ๋อ Amazing มากไม่เคยเห็นไม่ไม่นึกว่าเวียงเก่าจะมีขนาดนี้นะ นึกว่าจะเป็นแบบเก่าๆ จริงๆไม่เลยครับ ดูดีมากเลย โอ้ สมัยโอลิโกซีนนะครับสมัยช่วง โอ้นานมากแล้วนะครับ สามสิบเก้าเอ้ยสามสิบสาม สามสิบสามจุดเก้าถึงยี่สิบสาม ล้านปีมาแล้ว ว้าว โอ้
ว้า ถ่ายรูปได้ไหม
หน้าเหมือนบักอ้วนเลย
น่าเหมือน
โซมิงเซ อ๋อ อันนี้อะไรอันนี้เปิดดู
นี่คืออะไรอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ อ๋อเป็นแร่
นี่นะครับจะเป็นแร่ เฮมิดมอไฟ เนี่ย
ห้ามจับ
ห้ามชับ คุณลุงคนนี้
Do not touch
คุณลุงคนนี้กำลังทำอะไร Access ช่างโออ๋อช่างโอข้างบนลงลงล่างออก
ลงข้างล่างโอเค
โอเค
ยี่สิบบาทคุ้มอยู่หรอก
ว้า
ว้านี่อะไรคะ โอ้กระดูกไดโนเสาร์เหรอ
อ๋อ เป็นยังไงครับ อ่า
ลองดู เป็นแบบว่า เป็นแบบนี้แหละแค่มันใกล้กว่าเลย
อ๋อจริงๆดีมาก
นี่กาฮิบูฮิบาฮิบูฮิบาฮิบู
อืม อันนี้น่าจะเป็นพวกหินใช่ไหมครับ
ก็คือซากอะไรไม่รู้อะค่ะ
เป็นหินเขาเรียกว่าเป็นฟอสซิลไหมฮะ
อาจจะใช้
เป็นซากฟอสซิลต่างๆนะครับ ส่องดูได้ หน้าใหญ่ไหม
หน้าใหญ่ปากใหญ่
จริงๆเป็นคนปากใหญ่มาก
มนุษย์ มนุษย์อุดม
นะ ใช่เหรอ อ๋อ อันนี้ก็คงจะเป็นปลาเป็นปลาอีไทย
เป็นไรนะ
เป็นปลาอีไทย อืม
รางวัลว่า อุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยอวอร์ด
อื
รางวัลที่เขาได้ของผลิตภัณฑ์
ม
รางวัลความภาคภูมิใจ รางวัลแบบสะพอ
อ๋อ
เหมือนเคยขึ้นไปตอนเด็กไหมวะเป็น มาเข้าค่ายเหรอวะตอนนั้นแล้วเขาก็จะพาขึ้นข้างบนเลยเป็นภูเขาเลย แล้วก็เป็นแบบไปดูซากไปดูนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยตอนเด็ก
อืม อ๋อ
ใช่
นี่ใช่ไหมครับ อ๋ออ๋อ
เราเคยมา ตั้งแต่เด็กแต่ว่านานมากประมาณตอนนั้นแปดเก้าขวบอะค่ะ แต่ว่าภาพจำมันเริ่มเบลอๆแต่พอได้กลับมาอีกครั้งก็รู้สึกแบบตื่นเต้นค่ะได้เจอไดโนเสาร์ รู้สึกว่าเหมือนเด็กอีกครั้ง <chuckles>
เออ จริงครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับใน ภูเขาไป ไปกัน
OPPA เคยดูไดโนเสาร์ไหมคะ
ไม่เคยครับ
หรือว่าดูแต่
อันนี้ อันนี้เราเราไปดูไข่ครับ เราไปดูไข่ไดโนเสาร์
ไม่เคยเห็นไข่ใช่ไหม
อ๋อ
โอ้จริงๆไข่จริงๆไข่ จะ <chuckles>
นี่นะครับ <laughs> อ่า
พิสูจน์ออกมาเป็นคนคนนี้ กำเนิดออกมาเป็นคน <laughs> <laughs> อ่าถ้าเกิดมาแล้วเป็นเสียงนี้มุดเขากลับเข้าไปอยู่ในไข่ มุดกลับเข้าไปอยู่ในไข่เถอะค่ะ <laughs>
จริงๆ จริงๆมีไดโนเสาร์อยู่ในนี้นะครับ ไปเราเดินต่อครับผม เฮ้ย ตรงนี้เหมือน ตรงนี้เหมือนจะมีเขี้ยวไดโนเสาร์ด้วย
ฝากติดตามช่อง M R F ด้วยนะคะ YouTube ช่องน้องใหม่นะคะฝาก
ไม่ต้องพูดเยอะครับ
ฝากเอ็นดู
ไม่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 
<laughs>
ไม่ต้องพูดอย่างนั้นครับ
ทำไม
มันไม่ professional
เอ้า
โอ้
ฝาก
จริงๆจริงๆนะเข้าอยู่นี่
ทางลาด ตามคุณ M R F ไปค่ะ คุณ M R F
นะครับ ถ้าเกิดเราโดนไดโนเสาร์งับเราจะทำยังไงครับ
เฮ็ดไปเนาะ
ถ่ายไหม
หึ
ไม่ถ่ายเหรอ
ไม่ถ่ายเจ้าถ่ายไหม
ปากไดโนเสาร์ไหมครับเอาแค่คลิปพอ
นี่ทางทางออกรถเรา
ทางอะไรนะ
<laughs> ทางออกรถเรา
ทางออกของเรา
ขนมเขาอยู่ไหนคะ
ในกระเป๋า
เดิน นี่นะคะก็ everyday ของเราวันนี้วันหยุดแค่ครึ่งวันของเรา
วันนี้
เราก็วาร์ปเข้ามาที่จังหวัดขอนแก่นอำเภอเวียงเก่านะคะ
โอ้นี่อากาศดีมากๆครับ
เป็นหุบเขา เล็กๆแห่งหนึ่งที่อากาศดีมาก แล้วก็มี พิพิธภัณฑ์มีอุทยานไดโนเสาร์นะคะ
อ่า รู้สึกป่าไม้ร่มรื่นมากครับ
ครับ
จริงๆอากาศดีมาก ร่มร่ม ร่มรื่นร่มรื่น
<laughs>
พิพิธภัณฑ์นะครับพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ ปั๊บพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ ภูเวียงกรมทรัพยากรธรณีนะครับ
เด็กน้อยตื่นเต้น
ไดโนเสาร์เยอะมากครับ
เด็กน้อยที่หน้าเฒ่าแล้วตื่นเต้นกับการดูไดโนเสาร์
นำตะกร้าเขียวๆมา
<laughs> ตอนเด็กยายไม่เคยพาไปดูไดโนเสาร์ค่ะ
ไม่เคยครับ
เลยตื่นเต้นนะคะ
ไม่ตื่นเต้นครับ
<laughs> ดีใจไหมคะได้มาดูไดโนเสาร์ หรือว่าเฉย
ก็เฉยๆครับ จริงๆดีมากครับจริงๆในบ้านครับข้างในก็จะบอกว่าสวยมากนะครับ
ๆอ๋อ
Amazing มากจะบอกว่ามีทั้งประวัติศาสตร์มีทั้งความรู้ต่างๆเกี่ยวกับหินและธาตุต่างๆนะครับแล้วก็ซากดึกดำบรรพ์ของไดโนเสาร์นะครับเยอะมากเลยนะครับใครที่สนใจนะครับก็แวะเวียนเข้ามาได้นะครับที่อำเภอเวียงเก่านะครับอำเภอขอนแก่นเฮ้ย อำเภอภูเวียงอำเภอเวียงเก่านะครับที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ เชิญเข้ามารับชมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย